เขา ยืนมองก็คงแม่นอาย เมื่อเจ้าผูกแขนป้อนเขาได้ยืนห้องไห้ น้ำตาพัง นอง ตอนเขาเอิ้นขวัญอายยืนให้ไกล กอดขวดเหล้าขาว ยืน ในใจแม่นเขา อายได้ยืนเมา เบิ่งเขา กอดนาง เสียงเสียงเสียง โดยความหักโดยความคิดฮอดครับพี่น้องอุดีท่านอน อุดรธานีขอเสียงคนบ่มีผัวในคนอุดร คิดฮอดหลายครับพ่อกันโดนครับพี่น้องอำเภอเมืองโอ้ยสุดยอดเลยส่วนมากไปทางอุบลศรีสะเกษสุรินทร์จุงกะบนละ มื่อนี้อยู่น้ำกันเต็มที่โอ้พี่น้องคนหลายเลยตัวนี้แม่ ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกับกำลังใจครับอย่าลืมนะครับเด้อฝากไว้น้ำครับสาวน้อยเพชรแพงกำลังสร้างหนังสร้างภาพยนตร์ฉายทั่วประเทศนะครับประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับวันที่16นี่มื้ออื่นมื้อนี่ก็สิบวงสรวงแล้วนะครับ อยู่บ้านแพงโกสมสารคามครับพี่น้องครับหรือไทยทอดสดอยู่พี่น้องโปรดติดตามกับภาพยนตร์เรื่อง FC สาวน้อยสาวน้อยสีสร้างหนังเรื่องยังก็ นี่จังฮักกันจริง หนังออกมากก็อย่าลืมไปให้กำลังใจเด้อ เอาบอกว่าอะไรครับจวดจ้าดฟาดปึ้งครับ นาฮานนาฮาน คนผมมีผัวยกมือเลยแล้ว สาวแหล่มาสาวแหล่อุดรเฮา ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่สาวแหล่บ้านนา ได้พบน้องคือ สุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนา เจ้าสวยเด็ดดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสีอายเขาฝากฮักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ อายนี่จากบ้านนามาหาน้องฟังประกอบความหาให้สดใส ย่านแต่น้องคนดีบ่เห็นใจหรือที่ว่าอายยากจน คนบ่ มี อายจะหาเงินทอง ไปขอแต่งกระดองแพงอายพร้อมจะไปขอ ขอให้น้องคนดี ตั้งตารอ น้องจะรอวันนั้น วันวิวาห์ ม่วนแล้ว ม่วนแล้ว พี่น้องอุดรเฮา คนมักม่วนส่งเสียง เฮ้ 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 ม่วนแล้ว ม่วนแล้ว เจ้า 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 ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่ สาวแหล่บ้านนา ตาบาน ได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญ พบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้ สาวแหล่บ้านนา เจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญ พร้อมเปล่งสี อ้ายขอฝากฮักน้อง ฝากไมตรี โปรดสงสารปราณีและเห็นใจ นี้จากบ้านนามาหาน้อง ต้องประคองความฮักให้สดใส ย้านแต่น้องคนดีบ่เห็นใจ หรือติว่าอ้ายยากจน คนบ่มี อ้ายจะหาเงินทองไปขอแต่ง ขอดองแพงอ้ายพร้อมจะไปขอ ขอให้น้องคนดี ตั้งตารอ น้องจะรอวันวิวาห์ หนุ่มหล่อสาวสวยอุดรธานี ไม่มีคู่ชูมือเลยจ้า
ฟุ๊ก พงศธร สวัสดีพี่น้องครับ
สวยขยี้ใจสาวแหล่ลูก สองรักใสเหลือเกิน สวยเหลือเกิน อยากใกล้ชิด แม้เจ้าสีลูกศิษย์ก็บ่ได้คิดแต่พูดใจให้ ส่วนทรงอกเอวอลังการสร้าง ฮักอีหลี สนองวาสนาของอ้ายแน่นา ได้ไหมคนดี สิมีบุญบ่นอชาตินี้ สิได้บายศรีสู่ขวัญรำงาม หลงรักเธอเข้าแล้วนะ ไอ้ยอดยาหยี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแบบสกินมือสอง ส่งรักพี่หน่อยน้องคิดเสียว่
ยอดดวงใจได้โปรดรับรักพี่ได้ไหม พี่จะขอสัญญา จะรักแก้วตาเป็นชีพมาลาย ให้เธอเป็นคนสุดท้าย ไม่มีลูกไม้ดอกนาคนดี
ไม่มีผัวส่งเสียง เสียงเมียไอ้บ้านตัวส่งเสียงดังๆ เร็ว
พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดใจ หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชาย แต่มือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอา พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดใจ หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชาย แต่สตรีมือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอา
ยอดดวงใจได้โปรดรับรักพี่ได้ไหม พี่จะขอสัญญา จะรักแก้วตาเป็นชีพมาลาย ให้เธอเป็นคนสุดท้าย ไม่มีลูกไม้ดอกนา